ในคลิปนี้พี่กัลจะมาบอกถึงเทคนิคที่จะทำให้ลูกน้อยนอนหลับได้ง่ายขึ้น รวมถึงระยะเวลาที่ลูกน้อยควรจะนอนทั้งในช่วงกลางวันและกลางคืนตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึงหนึ่งปี เรามาดูก่อนนะคะว่าลูกน้อยของเราควรจะหลับวันละกี่ชั่วโมง แบ่งเป็นช่วงกลางวันและกลางคืนนะคะ ตารางการนอนที่เหมาะสมของน้องแรกเกิดถึงหนึ่งปี น้องแรกเกิดจะนอนไม่เป็นเวลา นอนทั้งหมด สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมง แบ่งเป็นช่วงกลางวันและกลางคืนเท่าๆกันคือ แปดถึงเก้า ชั่วโมง น้องอายุหนึ่งเดือนจะนอน สามถึงสี่ ครั้งต่อวัน กลางวันนอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง กลางคืนนอน แปดถึงเก้า ชั่วโมง รวมนอน สิบห้าถึงสิบหก ชั่วโมง น้องอายุสามเดือนจะนอน สาม ครั้งต่อวัน กลางวัน ห้าถึงหก ชั่วโมง กลางคืน เก้าถึงสิบ ชั่วโมง รวมเวลา สิบห้า ชั่วโมง น้องอายุหกเดือนจะนอน สองถึงสาม ครั้งต่อวัน กลางวัน สามถึงสี่ ชั่วโมง กลางคืน สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมง รวมเป็น สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมง น้องอายุเก้าเดือนจะนอนวันละสองครั้ง กลางวัน สาม ชั่วโมง กลางคืน สิบเอ็ด ชั่วโมง รวมชั่วโมงการนอนทั้งหมด สิบสี่ ชั่วโมง และน้องอายุหนึ่งปี จะนอนวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง กลางวัน สองถึงสาม ชั่วโมง กลางคืน สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมง รวมชั่วโมงการนอนทั้งหมด สิบสามถึงสิบสี่ ชั่วโมง จากตารางเวลาการนอนของเด็ก คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตเห็นว่าช่วงเวลาการนอนของลูกในแต่ละช่วงวัยแตกต่างกัน แล้วก็จะพบว่าการนอนกลางวันของลูกจะสั้นลงเรื่อยๆเมื่อลูกอายุมากขึ้น และนอนกลางคืนมากขึ้นเมื่อลูกอายุมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พี่กัลขอบอกว่าตารางเวลาการนอนนี้อาจใช้ไม่ได้กับเด็กทุกคนเสมอไป เพราะเด็กแต่ละคนมีนิสัยที่แตกต่างกัน คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องยึดติดกับเวลา หากว่าค่าเฉลี่ยการนอนของลูกนั้นไม่เป็นไปตามตารางเวลานี้ ให้คุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตพฤติกรรมการนอนและก็อารมณ์ของลูก เช่น ถ้าลูกน้อยของคุณแม่ยังมีความสุขอารมณ์แจ่มใส ยังใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนอนช่วงกลางคืน และตื่นในช่วงกลางวัน ไม่ตื่นบ่อยในช่วงกลางคืน ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องกังวลใดๆค่ะ ต่อไปมาดูเทคนิคที่จะทำให้ลูกน้อยของคุณแม่นอนหลับง่ายขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืน ไปฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ สร้างแบบแผนการดำเนินชีวิตที่เหมือนกันทุกวันค่ะ เพราะทารกจะตอบสนองได้ดี และทารกก็จะคาดเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเป็นลำดับต่อไปนะคะ อย่างเช่นพี่กัลยกตัวอย่างนะคะ ก่อนนอนก็อาบน้ำอาบท่าให้น้อง อาบน้ำเสร็จให้คุณแม่ปรับแสงไฟในบ้าน ปิดม่านกันแดด เปิดเพลงคลอเบาๆ หรืออ่านหนังสือนิทานให้ลูกฟัง หลังจากนั้นให้ลูกกินนมและนอน น้องก็จะรู้ว่าสเต็ปต่อไปน้องจะต้องทำอะไรไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้น้องจะตอบสนองกับกิจวัตรกิจวัตรประจำวันแบบนี้ และที่สำคัญควรจัดเวลานอนของน้องเป็นเวลาเดิมทุกวันค่ะ ข้อที่สอง เมื่อลูกอิ่มลูกจะหลับง่ายขึ้น ดังนั้นแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ให้นมน้องให้อิ่มก่อนถึงเวลานอนครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้กระเพาะอาหารมีการย่อยอาหารบางส่วน ทำให้หลับสบาย ไม่มีปัญหาเรื่องท้องอืดหรือปวดท้องของลูก ข้อที่สามค่ะ ข้อนี้สำคัญมากนะคะ พี่กัลเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ กลับไปย้อนดูได้ เดี๋ยวกันจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง นั่นคือให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตอาการบ่งบอกการง่วงนอนของลูกค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่ลูกแสดงอาการง่วงนอนออกมานั้น แล้วถ้าเรากล่อมนอน น้องจะหลับได้ง่ายขึ้น จนคุณพ่อคุณแม่ตกใจกันเลยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกหลับง่าย ถ้าเรารู้จังหวะดีๆนะคะ แต่ถ้าเราปล่อยให้น้องง่วงมากไปจะเกิดภาวะ Overtime Baby นะคะ หรือว่าลูกเหนื่อยมากเกินไป จะทำให้น้องหลับยากขึ้นแล้วก็งอแงมากขึ้นค่ะ โดยอาการแสดงบ่งบอกว่าลูกง่วงนอนนะคะ ลูกอาจ ลูกบางคนอาจจะมีขยี้หูขยี้ตา หาวนอน เหม่อลอย ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม หรือว่าไม่สนใจ ของที่คุณพ่อคุณแม่เอามาให้ดู ดังนั้นถ้าลูกมีอาการแบบนี้ให้รีบจัดเลยค่ะ จับกล่อมนอนได้เลยค่ะ ถ้ายังไม่กินนมให้กินนมซะ แล้วจะได้หลับได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวลองดูคลิปนี้นะคะ น้องมีอาการง่วงนอนค่ะ เป็นลักษณะเหม่อลอยไม่สนใจสิ่งแวดล้อมนะคะ พี่กัลเอามาฝากกันค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ทารกรักการเคลื่อนไหว อย่าลืมนะคะ ลูกอยู่ในท้องมา เก้าถึงสิบ เดือน ลูกได้เคลื่อนไหวอยู่ในท้องแม่ อยู่ในมดลูก อยู่ในน้ำคร่ำนะคะ เมื่อลูกน้อยออกมาสู่โลกภายนอก แน่นอนค่ะ ลูกน้อยชอบที่จะเคลื่อนไหวค่ะ ทำให้ลูกสงบแล้วก็หลับได้ค่ะ การเคลื่อนไหวที่แนะนำคือ จะเป็นเรื่องของการอุ้มน้องนะคะ อุ้ม อุ้ม โดยคุณพ่อคุณแม่หาสามารถหาท่าอุ้มที่น้องชอบ แล้วก็หลับได้นะคะ โดยการสังเกตว่าลูกชอบให้อุ้มท่าไหน แล้วก็มักจะหลับในท่าไหน การใช้เปล การใช้เก้าอี้โยก การใช้รถเข็น เหล่านี้เป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่สามารถทำให้ลูกเกิดการเคลื่อนไหวแล้วก็หลับได้นะคะ ลูกพี่กัลคนโตนะคะ เป็นเด็กที่หลับยากตั้งแต่แรกเกิดถึงหกเดือนนะคะ เขาชอบให้นั่งรถเข็น รถเข็นเล็กๆที่วางกับพื้นค่ะ แล้วก็เข็นไปเข็นมาเข็นไปแบบแบบเข็นมาแบบนี้นะคะ พร้อมกับร้องเพลงให้ฟัง เข็นกันอยู่พักนึงค่ะ เขาถึงหลับ เป็นอย่างนี้ทุกคืนค่ะ ตั้งแต่แรกเกิดถึงหกเดือนเลยค่ะ เทคนิคที่ห้าค่ะ เล่นเพลงที่สงบหรือเพลงกล่อมเด็กนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกใช้เพลงกล่อมเด็ก หรือจะร้องเพลงหรือท่องกลอนให้ลูกฟังก็ได้ แต่ในเรื่องของเสียงเพลงหรือว่าดนตรีที่ใช้ในการทำให้ลูกหลับนั้น ไม่มีการจำกัดนะคะ ลูกหลับกับเสียงไหนก็ใช้เสียงนั้นเลยค่ะ เพราะมีงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าทารกที่ได้ยินเสียงการเต้นหัวใจหรือเสียงรัวตั้งแต่อยู่ในครรภ์จะตอบสนองต่อเสียงสีขาวหรือไวท์นอยส์ได้ดีก็จะทำให้ลูกน้อยหลับได้ดี เสียงสีขาวนี้จะทำให้ลูกน้อยสงบและหลับได้ให้คุณพ่อคุณแม่ลองไปใช้ดูนะคะ เสียงสีขาวมีอะไรบ้าง อย่างเช่น เสียงไดร์เป่าผม เสียงฝนตก เสียงพัดลม เและเสียงเครื่องดูดฝุ่น คุณพ่อคุณแม่ลองทำดูนะคะ นอกจากคลิปเสียงไว้น้อยจะทำให้ลูกสงบแล้ว ยังทำให้ลูกนอนหลับได้นานขึ้น ไม่ทำให้มีเสียงมารบกวนลูก เพราะลูกจะได้ยินเสียงที่เราเปิดนี้ไว้เป็นหลักค่ะ ทำให้น้องก็จะได้หลับนานขึ้นค่ะ กันจะไม่ปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่ไปหาคลิปเสียงให้ลำบากนะคะ เดี๋ยวพี่กัลลงคลิปนี้เสร็จแล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่กดติดตามพี่กัลไว้ แล้วพี่กัลจะลงคลิป เสียงต่างๆในการกล่อมน้องนอน ไว้ให้ต่อจากคลิปนี้ค่ะ ลองไปใช้กันดูนะคะ ใครใช้คลิปเสียงไหนได้ผลมาบอกพี่กัลบ้างนะคะ ข้อที่หกค่ะ ห่อตัวเพื่อความอบอุ่นลดการสะดุ้งลดการผวา แน่นอนลูกน้อยอยู่ในครรภ์อยู่ในที่แคบๆมานานนะคะ เขาก็ชอบที่จะอยู่ในที่ที่จำกัด การห่อตัวก็จะทำให้น้องลดการผวาและการสะดุ้งตื่นระหว่างการนอนได้ และทำให้น้องรู้สึกสบายและหลับง่ายขึ้น โดยการห่อตัวนะคะ แนะนำให้ใช้ผ้าห่อตัวที่ไม่หนาเกินไปอ่อนนุ่มแล้วก็สะดวกสบาย แต่ก็มีเด็กบางคนไม่ชอบห่อตัว คุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตดูว่าลูกของคุณพ่อคุณแม่ ชอบห่อตัวหรือเปล่า ข้อที่เจ็ด ลดคาเฟอีนของคุณแม่ กรณีที่คุณแม่ให้ลูกกินนมแม่ แล้วคุณแม่กินเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น กาแฟ โกโก้ น้ำอัดลม ถ้าเป็นกลุ่มที่มีคาเฟอีนนี้นะคะ ให้คุณแม่กินหลังจากที่คุณแม่ให้ลูกกินนมเสร็จแล้ว หรือว่าปั๊มนมแล้ว พอเขาจะทำให้ปริมาณ ของคาเฟอีนในน้ำนมเจือจางลง เมื่อคุณแม่จะต้องมาปั๊มนมหรือว่าให้นมอีกรอบ ถ้าคุณแม่กินเสร็จแล้วคุณแม่ไปให้ลูกดูดนมหรือปั๊มนมเลย น้องก็จะได้รับคาเฟอีนในปริมาณที่ค่อนข้างสูง ส่งผลให้น้องนอนไม่ค่อยหลับหรือว่านอนหลับยากนั่นเองค่ะ ที่แปด ใช้เทคนิคการนวดค่ะ โดยเฉพาะการนวดบริเวณศีรษะค่ะ เดี๋ยวคุณกันจะทำให้ดูด้วยนะคะ
ท่าแรกเริ่มจากการนวดหนังศีรษะของน้อง ใช้ปลายนิ้วมือทั้งห้าลูบไปที่บริเวณศีรษะของน้อง ให้ลงน้ำหนัก เบาๆ แต่มีน้ำหนักนะคะ เพื่อให้น้องรู้สึกสบายค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ น้องก็จะเคลิ้มและหลับได้ค่ะ ต่อไปเป็นการนวดบริเวณไรผมหรือหน้าผากลูกนะคะ ให้ใช้ปลายนิ้วมือเช่นกันค่ะ เดินเบาๆไปที่บริเวณไรผมของลูก ซ้ายขวาและซ้ายขวานะคะ สลับกับการนวดหน้าผากนะคะ โดยใช้นิ้วโป้งสองนิ้วค่ะ ลูบนะคะ แยกออกจากกันค่ะ ลงน้ำหนักพอเพียงเบาๆนะคะ ไม่หนักมือเกินไป แต่ก็มีน้ำหนักค่ะ ต่อไปท่าที่สามนะคะ เป็นการนวดบริเวณดั้งจมูกของลูกค่ะ จากด้านบนลงมาด้านล่าง ด้านล่างขึ้นด้านบนวนไปมานะคะ ให้เราใช้นิ้วกดให้มีน้ำหนักเพียงเล็กน้อยค่ะ ลงไปที่ดั้งจมูกของลูกค่ะ ข้อที่เก้า ทำให้ลูกหลับต่อในระยะหลับฝันหรือ REM sleep ค่ะ คลิปก่อนหน้านี้พี่กัลทำเรื่องช่วงระยะเวลาการนอนของลูกที่เป็น non-REM คือหลับลึกและช่วง REM คือช่วงหลับฝัน ช่วงหลับฝันนี้ลูกอาจจะมีการสะดุ้งตื่นหรือผวาตื่นรวมถึงการรู้สึกตัว การทำให้ลูกหลับต่อนั้น ก็จะทำให้ลูกหลับได้ยาวขึ้น และก็ไม่หงุดหงิดตลอดวัน การหลับช่วงต่อไปก็จะง่ายขึ้น วิธีการคือให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตดู ถ้าน้องเริ่มขยับตัวหรือรู้สึกตัวให้รอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งอุ้มทันที รอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ถ้าดูแล้วลูกหลับต่อเองได้ ก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าดูแล้วจะยิ่งตื่นเยอะขึ้น เริ่มวิธีการเลยค่ะ ลูบหลังตบก้น ลูบก้น หรือบางคนอาจจะต้องให้นมต่ออีกสักเล็กน้อย เพื่อให้เขาหลับต่อได้ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทราบถึงช่วงเวลาการนอนของลูก ว่าช่วงไหนจะเกิดแรมหรือช่วงหลับฝันนั้น คุณพ่อคุณแม่จะได้คอยจ้องไว้ค่ะ อย่างเช่น ลูกแรกเกิดถึงสามเดือน ในคลิปที่พี่กัลทำ พี่กัลบอกแล้วว่าจะมีน้องจะมีช่วง สลับระหว่าง หลับฝันกับหลับลึกทุก ยี่สิบ นาที หลังจากที่ลูกมีช่วงหลับลึกครบ ยี่สิบ นาที ให้คุณพ่อคุณแม่มาเฝ้าไว้เลยค่ะ มาคอยสังเกตไว้ถ้าน้อง มีอาการสะดุ้งหรือผวาหรือขยับตัว ในช่วง ยี่สิบ นาทีหลังก็ให้คุณแม่ใช้วิธีการที่พี่กัลแนะนำนี้ เพื่อให้น้องหลับต่อได้ค่ะ เทคนิคที่สิบค่ะ เทคนิคแม่ยังอยู่ค่ะ เด็กบางคนจะติดแม่ติดกลิ่นแม่นะคะ พี่กัลจะแนะนำให้คุณแม่ หาเสื้อคุณแม่เสื้อที่ใส่แล้วนะคะ เสื้อที่เลอะน้ำนมคุณแม่หรือผ้าที่เลอะน้ำนมคุณแม่ มาวางไว้ใกล้ๆลูกใกล้จมูกลูกเวลาที่ลูกหลับลูกจะได้รู้สึกว่าเหมือนมีแม่อยู่ใกล้ๆ นอกจากวางเสื้อแล้วควรจะเอาเอาหมอนที่ค่อนข้างแข็ง มาวางใกล้ๆ เหมือนน้องเขาสัมผัสคนอยู่ค่ะ เวลาหลับน้องก็จะหลับได้นาน และข้อสุดท้ายข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ข้อนี้นะคะก็สำคัญมากให้คุณแม่ หาสาเหตุนะคะที่ทำให้น้องไม่ยอมหลับอย่างเช่นน้องปวดท้อง ท้องอืด ปวดเหงือกปวดฟันในช่วงวัยที่ฟันขึ้น ปวดอึหรือว่ากินไม่อิ่มผ้าอ้อมเปียก ลองดูสาเหตุควบคู่ไปด้วยนะคะ จะได้แก้สาเหตุและทำให้น้องนอนหลับได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเทคนิคในการทำให้ลูกน้อย ของคุณแม่หลับง่ายขึ้นค่ะ ใครใช้เทคนิคไหนได้ผล อย่าลืมมาบอกพี่กัลบ้างนะคะ ก่อนจบนะคะพี่กัลฝากไว้ค่ะ ถ้าลูกของคุณแม่นอนหลับช่วงกลางคืนได้ดี แล้วกลางวันหลับเพียงช่วงเวลาสั้นๆ และน้องไม่มีอาการหงุดหงิดงุนง่าน อารมณ์แจ่มใสร่าเริงดี คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ต้องกังวลนะคะ กับอาการนอนของลูกในช่วงกลางวันค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กัลฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลนะคะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ